นางเสสวดีอุบาสิกา ผู้ถูกเหยียบตาย ในวันไปบูชาศพพระสารีบุตร อุบาสิกานี้เป็นลูกสะใภ้ ของตระกูลข้าบดีตระกูลหนึ่ง ในนาลกะคาม แคว้นมคธ สมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะ ประชาชนกำลังช่วยกันก่อสร้าง สถูปทองคำ สูงโยชน์หนึ่ง เพื่อบรรจุพระบรมธาตุของพระพุทธเจ้ากัสสปะ เด็กหญิงเสสวดีไปที่นั้นกับมารดา ถามแม่ว่า พวกเขาทำอะไรกันจ้าแม่ ตอบว่า เขาทำอิฐทองคำ เพื่อสร้างเป็นเจดีย์กันลูก เธอรู้แล้ว มีจิตเลื่อมใสว่า แม่จ๋า ที่คอของหนู มีเครื่องประดับเล็กๆที่ทำด้วยทองคำ หนูจะให้เครื่องประดับนี้ ร่วมสร้างเจดีย์นะแม่ มารดาพูดว่า ดีแล้วจ้าลูก ให้ไปเถอะ เด็กหญิงถอดเครื่องประดับ จากคอแล้วมอบให้แก่ช่างทอง มารดากล่าวว่า ลูกสาวดิฉัน บริจาคเครื่องประดับนี้ ท่านจงใส่เครื่องประดับ ลงไปแล้วทำอิฐเถิด ช่างทองได้ทำตามนั้น ต่อมาเด็กหญิงเสสาวดีถึงแก่กรรม บังเกิดในสวรรค์ สมัยพระพุทธเจ้าโคตมะของพวกเรา นางได้มาเกิดในบ้านนาลกะ เจริญวัยได้สิบสองขวบแล้ว วันหนึ่ง แม่ใช้ให้เธอไปซื้อน้ำมัน ก็ที่ตลาดนั้น มีบุตรชายของกดุมพีคนหนึ่ง เป็นพ่อค้า เขากำลังขุดพื้น เพื่อที่จะเอาเงิน ทอง แก้วมุกดา แก้วมณีจำนวนมาก ที่บิดาฝังเก็บเอาไว้ แต่ด้วยกำลังของอกุศลกรรม เขาจึงมองเห็นแต่ทรัพย์เหล่านั้น เป็นกระเบื้อง เป็นหิน และเป็นโกรธไปหมด เขานำมารวมกองกันไว้ เพื่อจะเลือกดูให้ละเอียด ลำดับนั้น เด็กหญิงเห็นเขาแล้วถามว่า ทำไมท่าน จึงเอาแก้วมากองรวมกันไว้ ที่ตลาดอย่างนี้เล่า ควรจะเก็บไว้ให้มิดชิด เขาฟังคำของเธอแล้ว คิดว่า ของที่กองรวมกันไว้นี้ คงเป็นทรัพย์มีค่ามากจริงๆเด็กหญิงคนนี้ มีบุญมาก เราทั้งสองจะครอบครองทรัพย์ด้วยกัน เราจะสงเคราะห์เธอ แล้วไปหามารดาของเธอ กล่าวสู่ขอเป็นภรรยา มารดายินยอมแล้ว เขาได้ทำพิธีวิวาห์ นำเด็กหญิงเสสวดี มาอยู่ในเรือนของตน ต่อมา สามีเห็นความประพฤติดีของภรรยาแล้ว ได้เปิดห้องคลังสินทรัพย์แล้ว ถามภรรยาว่า น้องเห็นอะไรในห้องคลังนี้บ้าง นางตอบว่า น้องเห็นเงิน ทองคำ แก้วมณีมากองรวมกันอยู่ สามีจึงกล่าวต่อไปว่า ของเหล่านี้ได้หายไป ด้วยกำลังกรรมของพี่ แต่บุญพิเศษของน้อง จึงเป็นของวิเศษอย่างเดิม เพราะฉะนั้น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป น้องคนเดียว จงดูแลสมบัติทั้งหมด ในเรือนนี้ พี่จะใช้ส่วนที่น้องให้เท่านั้น ตั้งแต่นั้นมา คนทั้งหลายจึงตั้งชื่อเด็กหญิงนั้นว่า เสสวดี แปลว่าผู้มีส่วน สมัยนั้น พระธรรมเสนาบดีสารีบุตร รู้ว่า ตัวท่านกำลังจะสิ้นอายุไข จึงต้องการตอบแทนค่าเลี้ยงดู แก่นางสาลีพรามณี ผู้เป็นมารดา ก่อนที่ตัวท่านจะปรินิพพาน แล้วเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ขออนุญาตปรินิพพาน ได้แสดงปาฏิหาริย์ครั้งใหญ่ ตามพุทธบัญชา และสรรเสริญพระพุทธเจ้า หนึ่งพันบท แล้วถวายบังคมลา เดินทางถึงนาลกะคามโดยลำดับ และแสดงธรรมแก่มารดา ให้มารดาบรรลุโสดาปัตติผล รุ่งเช้า ท่านก็ปรินิพพาน ในห้องนอนที่ท่านเกิดนั่นแหละ เมื่อพระสารีบุตรปรินิพพานแล้ว พวกเทวดา และมนุษย์ ต่างทำสักการะศพเจ็ดวัน แล้วร่วมกันก่อเจดีย์สูงหนึ่งร้อยศอก ด้วยไม้กฤษณา และไม้จันทน์ นางเสสาวดี รู้ข่าวการปรินิพพานของท่านแล้ว คิดว่า เราจะไปบูชาศพ แล้วให้คนรับใช้ ถือพระอบทองคำใส่ดอกไม้ทองคำ และของหอม ไปบอกแก่พ่อสามีว่า ตนจะไปบูชาศพ พ่อสามีเตือนว่า มีผู้คนไปกันเยอะ เจ้าอย่าได้ไปเลย เดี๋ยวจะถูกคนเหยียบเอา ให้คนรับใช้ส่งดอกไม้ และของหอมไปบูชาก็พอ แต่นางมีศรัทธามาก จึงคิดว่า ถ้าแม้เราจะตายในที่นั้น เราก็จะไปบูชาให้ได้ นางไม่ฟังคำของพ่อสามี ออกไปพร้อมกับหญิงรับใช้ ถึงที่นั้นแล้ว ยืนทำอัญชลี บูชาด้วยของหอมและดอกไม้อยู่ ขณะนั้น พวกข้าราชบริพาร มีช้างเป็นพาหนะ มาบูชาพระเถระ ช้างเชือกหนึ่งเกิดตกมัน วิ่งเข้าใส่ฝูงชน ผู้คนกลัวตายต่างวิ่งหนี หมู่ชนนั้น ได้เหยียบนางเสสวดี ผู้ล้มลงจนตาย นางเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีพวกอัปสรหนึ่งพันเป็นบริวาร นางเสสวดีเทพธิดา ดูแลทิพยสมบัติของตน ใคร่ครวญถึงเหตุ ที่ให้ได้ทิพยสมบัตินี้ รู้ว่า ได้มาด้วยกุศล การบูชาสักการะ พระสารีบุตรเถระ จึงมีจิตเลื่อมใส ในพระรัตนตรัยยิ่งขึ้น นางประดับกายด้วยเครื่องประดับ บรรทุกเกวียนได้หกสิบเล่มเกวียน นางมีเทพบริวาร แวดล้อม มาถวายบังคมพระพุทธเจ้า ลงจากวิมานแล้ว ยืนประนมอัญชลี ขณะนั้น พระวังคีสะ นั่งอยู่ใกล้พระพุทธเจ้า จึงขออนุญาตถาม ถึงกรรมที่เทพธิดากระทำไว้ เมื่อได้รับอนุญาตแล้ว พระเถระจึงถาม ถึงกรรมของนางเทพธิดานั้นว่า ท่านได้สมบัติทิพย์อย่างนี้ เป็นผลแห่งการประพฤติชอบทางกาย วาจา ใจ และการสำรวม การฝึกฝนอินทรีย์อย่างไร เพราะผลกรรมอะไรท่าน จึงมาเกิดในวิมานนี้ นางเทพธิดา จึงได้เล่ากุศลกรรม ที่กระทำไว้ ในสมัยยังเป็นมนุษย์ว่า เคยบูชาพระธาตุ ของพระธรรมเสนาบดีสารีบุตร จึงได้มาเกิดในสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์ ถึงพร้อมด้วยทิพยวิมาน เป็นต้น